ก็มีส่วนที่จะ มีผลต่อ การเป็นโรคของต่อมลูกหมากนะครับ ได้ 2-3 อย่าง อันที่หนึ่งก็คือจากอายุเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ต่อมลูกหมากโตนะครับ หรืออายุค่อนข้างน้อยลงกว่าต่อมลูกหมากโตก็จะเป็นอาจจะเป็นต่อมลูกหมากอักเสบ ซึ่งอันนี้จะเป็นผลเกี่ยวกับการอักเสบนะครับ เกี่ยวกับการติดเชื้ออะไร อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมก็มีผลทั้งโรคของต่อมลูกหมากไม่ว่าจะเป็น อักเสบหรือโตหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมาก สิ่งแวดล้อมที่ว่านี้ก็ได้แก่ ส่วนประกอบของอาหารนะครับ อารมณ์นะครับ จิตใจที่เคร่งเครียด หรือ ปัญหาสารพิษต่างๆนะครับ ที่แวดรายล้อมมานะครับ หัวข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะกว้างนะครับ แต่ผมเห็นว่ามีความสำคัญ เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทุกคน เป็นเรื่องซึ่งมองดูแล้วเนี่ยเราจะต้องอยู่กับสิ่งนี้ ผมมามองคิดดูนะครับ อย่างอาหารนะครับ เราโตขึ้นมา เราเป็นตัวของเราเอง เรามาเป็นปัจจุบันนี้เราเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเราต้องกินอาหารนะครับ อาหารและน้ำ นั่นหมายความว่าเราเป็นอะไรก็ตามสิ่งที่เรารับเข้ามานะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารับ อาหารเข้ามาโดยไม่สมดุลไม่ถูกต้อง ร่างกายเราก็ไม่อยู่ในสมดุล สภาพของมันก็จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นโรคได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วแต่จะเป็นโรคชนิดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคทาง ตับไตหรือว่าต่อมลูกหมากเองนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารนี่เราคงจะต้องศึกษาให้ดีนะคือรายการนี้ผมจะพยายามไม่บอกว่าท่านจะต้องทานอาหารยังไงอะไรนะครับ เพราะว่าแต่ละเชื้อชาติสัญชาติเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะเรื่องอาหาร แต่ว่าโดยหลักการของมันแล้วมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คืออะไรที่มันเป็นผลทำให้เกิดโรคของต่อมลูกหมาก มากกว่าว่าจะบอกว่าอะไรที่จะทำให้ต่อมลูกหมากดีขึ้นนะครับ เป็นเรื่องของการป้องกันซะมากกว่า แต่นี้ในส่วนที่ อาหารเนี่ยอาจจะทำให้เกิดทั้งโรค และถ้าเราหลีกเลี่ยงเราก็ป้องกันได้ หรือถ้าสมมุติว่าเรา ทานอย่างนั้นอย่างนั้นเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะช่วยในการรักษา นะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากก่อนนะครับ มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นโรคของทั้งทางด้านเจเนติกส์ก็คือกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นทั้งทางด้านของสิ่งแวดล้อม ทางกรรมพันธุ์เนี่ยก็คือในกลุ่มในครอบครัวที่หรือในตระกูลที่เคยมีมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นได้บ่อยได้มากนะครับ แต่สำหรับ ปรากฏว่า ในอีกส่วนหนึ่งที่ไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อนเลยแต่ว่าอยู่ๆเราเป็นมะเร็งก็พบว่าความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยก็มีการศึกษาว่า พวกในเอเชียเนี่ยซึ่งกินอาหารที่เป็นผักเนี่ยมากกว่าทางยุโรปอเมริกาเนี่ยครับ มีโอกาสจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยน้อยกว่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามกลุ่มคนของครอบครัวพวกนี้เนี่ยย้ายไปในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยก็พบว่า มีมะเร็งต่อมลูกหมากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยฮะว่าไอ้ factor ของในสิ่งแวดล้อมและอาหารเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเขาก็ศึกษาต่อมานะครับเพราะว่าไอ้ตัวสำคัญก็คือไอ้ตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าไอ้สารที่ free radical พวกคือผม แน่นอนใจเลยนะครับผมมั่นใจว่าท่านทั้งหลายเนี่ยคงได้ยินพวกนี้มาแล้วนะครับแต่เพียงแต่จะทำให้มันเคลียร์ขึ้นนิดนึงคือ free radical หรืออนุมูลอิสระเนี่ยมีความเชื่อว่า ก็คือไอ้ตัว อะตอมที่มันขาดอิเล็กตรอนไป อิเล็กตรอนมันไม่ครบวงจรทำให้มันไม่สมดุลมันไม่ stable การที่มันไม่สมดุลเนี่ย แล้วร่างกายได้รับเข้าไปมันก็จะพยายามจะดึงอิเล็กตรอนจากข้างๆมา ก็จะทำให้เกิดการดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นร่างกายหรือโมเลกุลของเราเนี่ยจะขาด ความสมดุลขึ้นมาเพราะขาดอิเล็กตรอนอันนี้นะครับ แล้วก็เวลามันเกิดความไม่สมดุลปั๊บเนี่ยโรคต่างๆจะเริ่มขึ้นมา ตอนนี้ไอ้ free radical หรืออนุมูลอิสระมันมาจากไหนก็ส่วนหนึ่งมันก็มาจาก ควันบุหรี่ แสงแดดมากเกินไป ความเครียดความสารพิษหลายๆตัวพวกโลหะหนักหลายอย่างนะครับมันมีหลายตัวมากที่ทำให้เกิดนี่รวมทั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ oxidation reduction ก็จะทำให้เกิดได้ตัวนี้ออกมา อย่างไรก็ตามอย่างเช่นสมมติเราสูบบุหรี่ไปปุ๊บนึงเนี่ยโดนหรือควันโดนควันของไอ้ น้ำมันดีเซลนะครับปุ๊บหนึ่งเข้าไปเนี่ยไอ้ free radical เข้าไปเป็นพันล้านเลยนะครับ ปอดเรา ตั้งแต่โพรงจมูกลงไปถึงปอดข้างในเนี่ย เซลล์ของเราเนี่ยก็ต้องเสียอิเล็กตรอนให้กันกับไอสารพวกนี้ไปก็เกิดความไม่สมดุลขึ้นมา พอความไม่สมดุลเปิดมากมากมากขึ้นโครงสร้างมันจะเริ่มเปลี่ยนไปพอเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ย ร่างกายมันจะเริ่มผิดแล้วฮะอาจเป็นโรคเช่นโรคถุงลมโป่งพอง แล้วก็โรคติดเชื้อง่ายภูมิต้านทานเสียไปแล้วก็รวมทั้ง ความเป็นโรคมะเร็งนะครับซึ่งมะเร็งนั้นเนี่ย พอเสียไปมากคือเซลล์ใหม่ที่สร้างมาก็สร้างมาเรื่อยๆผิดปกติไป เซลล์เก่าก็ตายไปเซลล์ขึ้นมาเนี่ยสร้างอย่างผิดปกติมะเร็งก็จะถามหานะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะฮะตอนนี้ส่วนที่สำคัญก็คือว่าไอ้ free radicals เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ร่างกายเราก็จะมีตัวที่เรียกว่า antioxidant นะครับเป็นตัวที่จะให้อนุมูลอิเล็กตรอนเนี่ยให้กันกับ กับไอสาร free radical พวกนี้ทำให้เรามีภูมิต้านทานต่ออิเล็กตรอนที่มันหายไปนะครับ ไอสารพวกนี้ก็คือสารที่เราต้องการนะฮะ แต่ร่างกายเรามีเช่นกลูตาไทโอนเนี่ยจะเป็นตัวที่ผลิตเข้ามาช่วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย เราก็ควรจะต้องทานอาหารพวก antioxidant นะครับให้มันสมดุลซึ่งโชคดีครับในบ้านเราเนี่ยมี กลุ่มนี้มาก นะครับก็คือพวกผักผลไม้ ใบเขียวต่างๆนะครับเป็นสารธรรมชาติเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอนทำให้ร่างกายเราอยู่ในสมดุลนะครับแต่เช่นเดียวกันทุกอย่างก็จะต้องอยู่ในสภาพที่สมดุลนะครับถ้าเราอะไรมากเกินไปมันก็ไม่ดีฮะ น้อยเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องปรับสมดุลของลักษณะการกินอาหารด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตอนสุดท้ายนิดนึง อีกอันหนึ่งนะครับอยู่ในกลุ่มหนึ่งคือนอกจากพวก antioxidant ของอาหารแล้วที่เราต้องเลือกแล้ว ต้องควรจะเลือกให้ทานมากขึ้นนะครับแล้วก็สารอะไรที่อาจจะเป็นพิษต่อเนี่ยลดลงแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับโดยเฉพาะโรคต่อมหมากเนี่ย คือ อาหารพวกไฟโตอีสโตรเจน ไฟโตก็แปลว่าพืชนะครับอีสโตรเจนก็คือฮอร์โมนของเพศหญิง ตรงนี้น่าสนใจครับเพราะว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นฮอร์โมนของพืชนะครับที่มีลักษณะคล้ายฮอร์โมนเพศหญิง มีเขียนไว้ฮะเขาเจอประมาณ1926นะครับ พบว่ามันมีอยู่ในพืชพวกผักนะฮะเขาเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วก็ พวกแกะพวกแพะเนี่ยไปกินกันพอกินไปปั๊บกินมากๆเนี่ยก็พบว่าไอสารไฟโตอีสโตรเจนพวกนี้ก็จะเข้าไป หยุดยั้งการ เจริญเติบโตของ การสืบพันธุ์ ก็เลยบอกว่าไฟโตอีสโตรเจนเนี่ยอาจจะเป็น protective คือตัวป้องกันนะครับของตัวพืชเองเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกทำลายจากสัตว์ที่เข้าไปกินพวกมันนะครับก็ทำให้สัตว์เนี่ยหยุดยั้งการเติบโตแต่ก็ศึกษาต่อมาเพราะว่าไฟโตอีสโตรเจนเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญในการที่จะ ช่วยลดการทำลาย ของไอ้ฮอร์โมน โดยเฉพาะเทสโทสเตอโรนนะครับลดได้นะครับ แล้วก็ยังช่วยเพศหญิงในเรื่องของอีกหลายๆอย่างนะครับไฟโตอีสโตรเจนเนี่ยโดยเฉพาะในผู้ชายนะครับ ผู้ชายนี่โรคของ prostate เนี่ยต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นโรคของทางเรื่องของเทสโทสเตอโรนนะครับฮอร์โมนเพศชายที่ขึ้นเยอะๆๆๆมากๆเนี่ยต่อมหมากก็จะ โตเร็วๆๆๆนะครับแล้วก็มะเร็งต่อมหมากถ้าเป็นอยู่แล้วเนี่ยจะโตมากเลยเพราะฉะนั้นหลักการรักษามะเร็งต่อมหมากก็คือลดฮอร์โมนเพศชายนะครับ ลดฮอร์โมนเพศชายแต่การที่เราได้ไฟโตอีสโตรเจนเนี่ยมัน ไม่ได้ทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลงแต่ทำให้น่าจะทำให้คุณสมบัติของฮอร์โมนเนี่ย ลดของเทสโทสเตอโรนเนี่ยลดความสำคัญลงนะครับอันนี้มีอยู่ใน ใน การวิจัยของเขาเรียกว่าที่มันทำเป็น trial ใหญ่ๆนะครับ เขาสรุปเลยว่าไฟโตอีสโตรเจนไม่ได้ทำให้เทสโทสเตอโรนลดลงหรือเปลี่ยนแปลงเทสโทสเตอโรนอย่างไร แต่อีสโตรเจนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยน่าจะช่วยในการที่ทำให้ การทำงานของเทสโทสเตอโรนเนี่ยลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นจะช่วยในการ รักษาเรื่องทางต่อมลูกหมากได้โดยตรงนะครับ ได้ดีเลยฮะแล้วก็มีผลอีกหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะทางโรคหัวใจนะครับ อาหารไทยฮะ อาหารไทยเป็นอาหารที่ดีมากนะครับมีครบทุกอย่าง เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วผมไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาก็ มีตัวเลขของไอ้มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเขาพบว่า ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับท้ายๆล่างสุดของโลกเลยนะครับพวกสแกนดิเนเวียนพวกอเมริกานิโกนี่อยู่ top ๆนะฮะ พวกนั้นกินเนื้อสัตว์เยอะ ตอนช่วงนั้นก็เลยเริ่มมาสนใจว่าอาหารไทยเนี่ย เป็นยังไงนะมันถึงทำให้คนไทย ไม่ค่อยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ก็มาพบว่าเนี่ยเราก็มีความสมดุลอยู่ค่อนข้างดีนะครับ มีพวกไฟโตอีสโตรเจนกับ antioxidant มากมายในอาหารของเรา ก็เป็นที่เลื่องลือไประยะใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่าตอนหลังอาจจะซบเซาไปบ้างผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับ หรือว่ามันเป็นการเห่อตามแบบของมนุษย์ธรรมดา นะครับ ไอตัวบางตัวอย่าง coneflower เนี่ยอันนี้ก็ คืออย่างนี้ฮะ ผมก็ค้นดูในหนังสือเนี่ยมันก็มีส่วนใหญ่ก็เขียนโดยต่างชาตินะครับ ก็จะพบว่าพวก antioxidant กับไฟโตอีสโตรเจนก็จะมีถูกสกัดออกมาเป็นยานะครับ ก็ได้แก่พวกนี้ฮะ coneflower แล้วก็พวก valerian root มันไม่มีคำแปลในภาษาไทยนะครับแล้วก็เขาผลิตมาให้ขายไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ แต่ว่าที่เราเจอกัน ครับ แต่ที่เราเจอกันก็คือในนี่ฮะแคโรทีนแคโรทีนอยด์ซึ่งมันเป็นสารของ พวกวิตามิน A นะครับ ก็ทำให้สายตาดีแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมันมีตอนหลังมันจะกลายเป็น ส่วนหนึ่งของ procedure ของมันของเมตาบอลิซึมของมันเนี่ยก็จะกลายเป็นไลโคปีนนะครับไลโคปีนเนี่ยก็คือ เนี่ยมะเขือเทศ ขึ้นชื่อมากเลยครับในการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ คือพบว่าตัว ไลโคปีน มันออกมาไม่เยอะในต่อมลูกในมะเขือเทศสดๆนะครับมะเขือเทศต้องได้รับการ ปรับ